สวัสดีทักทายพี่น้องคือเก่าในช่วงสายๆเนาะครับเนาะ ครับ ช่วงสายๆนี่ ช่วงนี้ก็สงกรานต์ก็ผ่านพ้นไปแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ก็ดอกคูณก็ยังเหลืองอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกคูณอยู่หน้าสวนนี่แหละครับ มื้อนี้มีกิจกรรมในการรื้อค้างมะบวบเนาะครับเนาะ นี่ครับ ครับ รื้อออกจั่งใดก็สิเป็นการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ เอาว่าง่ายครับ ครับ รื้อออกก็ตรงนี้ก็จะเป็นกกแคกับกกขามเทศเนาะครับเนาะ ด้านหน้าอยู่สวนเกษตรครับ เกษตรพอเพียง เกษตรบ้านนาพาเพลิน เกษตรที่ได้ความรู้นิดนึงครับ ในพื้นฐานวิถีแบบบ้านๆครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรมในการโละค้างมะบวบออกเนาะครับเนาะ เพราะว่าก็สิได้ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันแล้วเนาะครับเนาะ ฤดูกาลเดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เฮาก็สิเป็นการทำไร่ทำนา ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงตกกล้าครับ ถ้าเป็นในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะเป็นตกกล้าดำนาครับ จะเป็นการตกกล้าครับ แปลงนี้ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแปลงกล้าข้าวเจ้า แล้วก็ข้าวเหนียวครับ เฮาสิเฮ็ดเป็นสองล็อกครับ เพื่อไว้ เอาไว้เพื่อพี่เพื่อน้องในช่วงกล้าบ่พอเนาะครับเนาะ เพิ่นก็มาหาครับ มาหาเกษตรพอเพียง เกษตรผสมผสาน เกษตรพาเพลิน พาม่วน พาเล่นโฮเซลแบบวิถีแบบบ้านๆเนาะครับ ที่ไปที่มาก็คือของเกษตรพอเพียงก็คือเฮ็ดแบบลดต้นทุนเนาะครับเนาะ ครับ เฮาเฮ็ดแบบลดต้นทุน โดยที่เฮาบ่ได้ใช้ทุนเปลืองเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นความจริงอีกแบบหนึ่งเด้อครับ เกษตรพอเพียงก็มีวิถีเฮ็ดมาได้ 2-3 ปีแล้วล่ะพี่น้อง ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นแคนะครับ ก็ฤดูแล้งก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าก็สิบ่สดชื่นปานใดเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นฤดู บ่ทันได้ฮอดฤดูฝนเนาะครับเนาะ ครับ แต่ก็ปลูกบวบครับ มะบวบมะแฟงครับ ก็สิได้เอาค้างเพิ่นออกเนาะครับเนาะ ในช่วงแดดบ่ทันฮ้อนเนาะครับพี่น้อง ครับ ก็จั่งใดก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำนี้นะครับ ในช่วงแล้งๆ ช่วงฝนๆ ก็บ่แน่ดอก ช่วงฝน หน้าฝนมาเฮาก็สิมีฤดูกาลแบบวิถีแบบบ้านๆ แบบเฮ็ดแบบพอเพียง เฮ็ดแบบสวยงาม แล้วก็รับประทานแล้วก็จำหน่ายได้นะครับเนาะ ในช่วงนี้ก็ส่ำนี้แล้วกันนะครับ กับเกษตรบ้านๆ ครับผม สวัสดีครับ